ครู่รอสักครู่ มีใครช่วงนี้มีใครต้องการ iPod iPad ไหมฮะ
ไม่มี
เออดีมาก
ต้องการ ต้องการ3BB ไปซ่อม Wi-Fi ที่บ้าน Wi-Fi บ้านตายหายอ่ะ
ตายหาเลยเหรอ ทำไมมันตายอ่ะ
แค่ฟ้ามามันก็แดงแล้วอาจารย์
ฟ้ามาแดงปุ๊บ โอ้โหสุดยอด
มันขึ้นแดงเลยอ่ะมันขึ้นแดงก่อนฟ้ามาอีก
สัญญาณสีแดง สัญญาณสีแดงอะนะ
อืม
อ่ะโอเค
แล้วก็ มีปัญหากับ3BB มาก
กูมีปัญหากับทู
ทำไมไม่ใช้ไทเกียวอ่ะ
<laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวขอย้อนในสัปดาห์กันก่อนนู้นนะครับ ก็เราอย่าสับสนกันนะ มันมีหลายวิชาเนาะนะครับ ก็ในสัปดาห์นู่นนะครับ แรกๆเลยเราจะพูดถึงเรื่องของไฟล์นะครับ เสียงครูชัดอยู่เนาะ
ชัดครับ
โอเค เราจะพูดถึงเรื่องของไฟล์นะครับ พวกไฟล์ JPEG ไฟล์ PSD PDF PNG PSD ไฟล์ TIFF นะครับ เหล่านี้นะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์กราฟิกเนาะ แล้วเราก็มาเรียนเรื่องในเรื่องของbitmap vector เนาะว่ามันเป็นยังไง อันนี้คือทวนให้นะ แล้วก็เราก็มาเรียนในเรื่องของระบบของคอมพิวเตอร์เนาะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ว่าระบบคอมพิวเตอร์ในการใช้งานกราฟิกต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง การ์ดจออะไร CPU อะไรนะครับ การประกอบคอมในการใช้งานกราฟิกกับใช้งานทั่วไปมันต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ล่าสุดเลยในวิชานี้เราก็มาเรียนในเรื่องของ การ โปรแกรมที่ใช้เนาะ จำได้ไหมโปรแกรมที่ใช้ในงานกราฟิกแบ่งออกเป็นกี่ประเภท ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลจ้า
ประมาณ เอ๊ะ
แบ่งออกได้กี่ประเภทครับ โปรแกรมที่ใช้ในงานกราฟิก
สองเหรอ
สอง
สองประเภทก็คือโปรแกรม สำเร็จ
รูปเหรอ
รูปแล้วก็โปรแกรมที่สร้างขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งข้อดีของโปรแกรมสำเร็จรูปคืออะไร ก็คือเป็นโปรแกรมที่ถูกต้องใช้งานง่าย
ทุกอย่างเสร็จ
แต่ข้อเสียคือเราต้องซื้อใช่ไหม
อ่ะ
แต่ถ้าเป็นโปรแกรมที่เราพัฒนาขึ้นเอง มันก็ใช้งานง่ายเหมือนกัน แต่ มันก็มีข้อเสียคือเราต้องเขียนโปรแกรมขึ้นมาเอง ซึ่งมันยากตรงเขียนโปรแกรมนั่นแหละใช่ไหม นะครับ แต่ว่าถ้าทางนี้ทางนั้นเราก็ต้องเลือกโปรแกรมที่เหมาะสมกับงานของเราใช่ไหมครับ ในการเลือกโปรแกรมนะครับ ทีนี้มาขึ้นเรื่องของคุณสมบัติของงานกราฟิกนะครับ คุณสมบัติของงานกราฟิกคืออะไรก็คือสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเวลาเราออกแบบงานกราฟิกนะครับ คุณสมบัติของงานกราฟิกนะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด3ประเภทนะครับ หรือว่า3อย่างนะครับ คุณสมบัติแรกของงานกราฟิกก็คือ งานกราฟิกที่เราออกแบบมาเนี่ยต้องเข้าใจง่าย ต้องใช้ รูปภาพสื่อแทนคำพูดหรือภาษาที่เราใช้เขียนนะครับ ใช้รูปภาพแสดงถึง คำพูดหรือว่าภาษาที่เราใช้เนี่ย แล้วก็ต้องใช้รูปภาพที่มีความชัดเจนและก็เรียบง่ายนะครับ ก็คือการที่เราจะออกแบบกราฟิกให้เข้าใจง่ายเนี่ย คือกราฟิกพูดง่ายๆก็คือรูปภาพใช่ไหม ทีนี้นะครับกราฟิกนั้นนะครับ เวลาจะออกแบบให้เข้าใจง่ายก็คือ เราต้องเอารูปภาพที่มันชัดเจน เช่นครูบอกว่า ให้พวกเรานำเสนอเกี่ยวข้องกับโซลาร์เซลล์ ทีนี้โซลาร์เซลล์มันประกอบไปด้วยอะไรประกอบไปด้วยแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็แสงอาทิตย์ใช่ไหมถ้าสมมติเราเอามานำเสนอเนี่ย เราเขียนแค่ว่าโซลาร์เซลล์คือบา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 ประมาณ10บรรทัด คิดว่างานนำเสนอนั้นน่าสนใจไหม
ไม่
ไม่
ไม่ แต่ถ้าเราเอารูปภาพแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์ทำให้มันทำปฏิกิริยากันโดยใช้รูปภาพ คิดว่าอันไหนมันจะเข้าใจง่ายกว่ากัน
อันที่สอง
รูปภาพนั่นแหละครับ ก็คือ หลักการแรกๆเลยของการทำงานกราฟิกคือการทำกราฟิกต้องมี ความเข้าใจง่ายเข้าถึงง่าย แล้วก็ใช้รูปภาพในการสื่อความหมายนะครับจำไว้ให้ดีนะแคปหน้าจอไว้ก็ได้ หรือว่าเดี๋ยวครูอัดคลิปเดี๋ยวเอาลง Facebook ไว้อีกรอบก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับ ในหัวข้อที่2นะครับ หรือว่าประเภทที่2ของคุณสมบัติของงานกราฟิกนะครับ ก็คืองานกราฟิกต้องมีความดึงดูดความสนใจนะครับ ต้องดึงดูดความสนใจได้นะครับ ต้องมีความสะดุดตา มีความน่าเชื่อถือนะครับ เช่นนะครับ การที่เราจะออกแบบการPowerPoint นำเสนอหรือว่าปกพอร์ตหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ที่ใช้ในงานกราฟิก เราควรที่จะมีลูกเล่น หรือว่ามี ลวดลายในการทำงาน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติทำงานนำเสนอ เราก็ต้องมีรูปภาพเนาะมาประกอบ หรือว่าอะไรก็ได้ที่ทำให้มันดึงดูดความสนใจได้มากขึ้น หรือว่ายกตัวอย่างเนี่ยอย่างเช่นครัวมาเนี่ยเห็นไหมถ้าสมมติครูเอามาแต่ตัวหนังสือเฉยๆมันน่าดึงดูดไหม
ไม่ฮะ
ไม่
แต่ถ้าสมมุติครูเอารูปภาพมาเสริมตรงเนี้ยนะครับ มันก็เฮ้ยมันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ นั่นแหละก็คือความ ดึงดูดความสนใจของงานกราฟิกให้มันได้นะครับ และอันสุดท้ายก็คือ งานกราฟิกจะช่วยให้จดจำได้มากกว่า แล้วก็เร็วกว่าข้อความธรรมดา พูดง่ายๆนะครับสังเกตดูง่ายๆเลยถ้าสมมติอ่ะเด็กชายปอคบ กับ เด็กชายต้อง แล้วทีนี้เขาจดจำด้วยการเขียนไว้ในสมุดเล่มหนึ่ง ว่าวันที่เราคบกันคือวันที่16กรกฎาคม2564ผ่านไป10ปีสมุดเล่มนั้นหายหรือว่าเอาไปเผาหรือว่าเปียก คิดว่าเขาจะจำวันได้ไหม
ไม่
ไม่ได้แต่ถ้าสมมติเราถ่ายรูปปุ๊บโพสต์ลง Facebook หรือว่าถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเป็นคลิปวิดีโอ โพสต์ลง YouTube ถามว่าเราจะสามารถกลับไปจำได้ไหมว่าวันนี้คือวันอะไร
ได้
นั่นแหละนะครับก็คือ คุณลักษณะของมนุษย์เนี่ยก็คือเขาจะจดจำรูปภาพหรือว่าจำการกราฟิกเนี่ยได้ดีกว่าข้อความหรือตัวเลขนะครับโปรดจำไว้งี้เวลาเรานำเสนอเนี่ย ถ้าสมมติเรานำเสนอ เป็นข้อความอย่างเดียวอ่ะเขาจำไม่ได้หรอกนะครับเราต้องหารูปภาพที่มันมีส่วนประกอบที่มันคล้ายกันยกตัวอย่างไองานที่คุณนำเสนออยู่ตอนเนี้ยเห็นไหมคุณจะชอบมีรูปภาพที่มันเกี่ยวข้องกับงานมานะครับ นั่นแหละก็พวกเราก็จดจำรูปภาพนะครับเพราะว่าคนเราจดจำรูปภาพได้ดีกว่าตัวเลขและข้อความจำไว้นะ ทีนี้นะครับบทบาทคอมพิวเตอร์กราฟิกนะครับบทบาทที่จะเข้ามาช่วยให้คนเราเนี่ยทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ บทบาทแรกนะครับก็คือบทบาทหลักๆเลยก็คือด้านความบันเทิงซึ่งเราเห็นได้ชัดใช่ไหมครับ โดยบทบาทด้านความบันเทิงนั้นนะครับจะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับก็คือ เพลงและภาพยนตร์นะครับเพลงใช้งานกราฟิกยังไงเด็กชายต้อง
ครับ
ครูถามหน่อยบทบาททางด้านเพลงอ่ะเพลงเขาใช้กราฟิกด้านไหนเอาเขาเอาภาพกราฟิกไปทำงานไปมีส่วนร่วมกับเพลงยังไง
แต่ว่า คือเอาไปเป็นเหมือนตัวสื่อให้เราเข้าใจ ใช่ไหม
ถ้าสมมติเราจะอธิบายเหมือน ที่เราเข้าใจอ่ะเราสมมติเราแต่งเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลงเราจะเอาภาพไปประกอบ เอาไปใช้ทำอะไร
ใช้เป็นเหมือนสื่อเหมือนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เหมือนภาพประกอบ
เป็น ถ้าจะพูดง่ายๆคือเอาไปทำเป็น MV ใช่ไหม
ครับ
เป็นหรือว่าเป็นทำเป็นรูปหน้าปก อัลบั้มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมงานกราฟิกของเราใช่ไหม
ครับ
โอเค
ครับ
เด็กชายเอ็ม
ครับ
เอ็ม งานกราฟิกมันมีบทบาทอะไรกับพวกเรื่องของภาพยนตร์
ก็อย่าง ฉากหลังอะครูแล้วก็อย่างพวกตัวละครที่ว่ามันไม่สามารถทำได้อะไรเงี้ย
เออเอ็มพูดถูกก็คือ ในงานภาพยนตร์อันแรกเลยคือโปสเตอร์หนังใช่ไหมต้องใช้กราฟิกใช่ไหมในการออกแบบ
ใช่
อันที่สองคือพวกโซอะไรนะ
ใช่
special effect พวกที่อยู่เป็นพวก green screen น่ะ
ไอ้พวก ใช่ไอ้พวก
พวกสามมิติพวกที่สัตว์ประหลาดที่มันไม่สามารถสร้างขึ้นได้อะไรเงี้ยเขาก็ใช้งานกราฟิกนั่นแหละเข้าไปช่วยนะครับ
ใช่พวก
และในเรื่องเกมคอมพิวเตอร์เนี่ยโอ้โหเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมเด็กชายปอเกมคอมพิวเตอร์ยกตัวอย่างให้คุณดูหน่อยมันมีบทบาทยังไงงานกราฟิก
เอ็น เออเดี๋ยววะเดี๋ยวก่อนเกมเหรอ เกมเป็น ทำเป็นตัวละครสร้างเป็นตัวละคร
เออ
ที่เรามันเป็นตัวเล่น
มีมันจะใช้ดึงดูดลูกค้าที่ว่าแบบเป็นเกมเสียตังค์ได้ครูเพราะว่าภาพมันสวยอะไรประมาณนี้
กินเฮล
เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะ
ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวครูทำงานแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวครูมีงานเข้านึงครับ
งานวิชาการก็อย่างนี้แหละครู
เออ อะไรวะ
งานช่วงโควิด
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ ต่อนะครับ บทบาทด้านความบันเทิงเนาะก็ส่วนใหญ่ก็ภาพยนตร์กับเกมนะครับทีนี้นะครับบทบาทด้านการประชาสัมพันธ์นะครับด้านการประชาสัมพันธ์มีอะไรบ้างที่พวกเราน่าจะเห็นได้ชัด
โปสเตอร์
โฆษณา
โปสเตอร์โฆษณา แผ่นพับนะครับพวกที่ติดตาม สถานีขนส่งหรือว่าตามป้ายรถเมล์นะครับถ้าอยู่ในกรุงเทพจะมีป้ายใหญ่ๆนั่นแหละก็คือเอาภาพกราฟิกไปออกแบบงานประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็สุดท้าย อีกรองสุดท้ายด้านการศึกษานะครับอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับเขาก็เอามาใช้สำหรับผู้เรียนนะครับ สำหรับผู้เรียนก็เอามาทำ portfolio ใช่ไหมครับเอามาทำแผ่นพับเอามาทำสื่อนะครับสำหรับครูก็เอามาทำสื่อการสอนส่วนสำหรับงานด้านบริหารก็คือผอ.เนี่ยก็จะเอามาทำในเรื่องของแฟ้มเก็บสะสมข้อมูลของโรงเรียนเป็นสารสนเทศข้อมูลนะครับ และสุดท้าย บทบาททางด้านธุรกิจการค้าพวกเราคิดว่ากราฟิกมันมี ความเกี่ยวข้องอะไรกันบ้าง
วาดกราฟเหรอ ไม่ใช่สิ
อะไรบ้าง
แบบไหน ก็ถ้าสมมติจะขายที่ดินที่ว่ามีบ้านอย่างเงี้ยครูมันก็ต้องวาดแบบใช้กราฟิกใช่ไหม
ถูกต้องถ้าสมมติมองง่ายๆแกเคยเข้าไปใน Shopee ป่ะ
เคยครับ
แอป Shopee Lazada สังเกตดูภาพที่มันเอามาขายอ่ะเขาจะใช้งานกราฟิกเข้ามาช่วยก็คือ ทำหนึ่งแหละตกแต่ง ภาพให้มันสวยให้มันน่าขายอ่ะไม่ใช่ว่าถ่ายภาพมาดื้อๆปุ๊บแล้วก็ไปโพสต์เลยเขาก็ต้องมีใส่ข้อความใส่ โปรโมชั่นอะไรพวกนี้ให้มันดึงดูดความสนใจสังเกตดูไอ้ที่ว่ารับคอย 10% อะไรพวกนั้นนั่นแหละเขาก็เป็นงานกราฟิกเหมือนกัน นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับก็ การนำเสนอสินค้านะครับการใช้รูปภาพในการนำเสนอสินค้าการใช้อะไรในออนไลน์ทุกวันนี้ก็คือเป็นบทบาททางด้านกราฟิกโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ นี่ก็คือนะครับในเรื่องของคุณสมบัตินะครับของงานกราฟิกเนาะแล้วก็บทบาทของงานกราฟิกนะครับเดี๋ยวครูจะโพสต์ลงให้ใน กลุ่มเฟซอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคไหมวันนี้ แล้วก็นะครับ
โอเคครับ
เราต้องกลับไปทบทวนนะครับ เราต้องกลับไปทบทวน นะครับ ในเรื่องของ เรื่องอะไรบ้างนะครับ เรื่องที่ครูส่งมา วิชานี้นะ เอาเฉพาะวิชานี้ แต่วิชาวิทย์ก็แยกอีกต่างหากนะครับ จะมีเราจะต้องสอบ2อันเนาะ เราเจอกันวันไหนบ้างนะ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันอังคารเราสอบวิชาวิทยาศาสตร์เนาะ อย่าลืมย้อนกลับไปดูคลิปเรียนย้อนหลังนะครับ แล้วก็พวกใบงานต่างๆของวิชาวิทยาศาสตร์นะคุณจะออกตามนั้น ส่วนวิชาการคอมพิวเตอร์กราฟิกนั้นก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ หรือว่าครูได้โพสต์ใบงานไว้ให้บ้างแล้วนะครับ โพสต์ใบงานไว้ให้บ้างแล้ว แล้วก็ไปดูพวกเรื่องของไฟล์ต่างๆนะครับ เรื่องของ โปรแกรมที่ใช้ ในงานกราฟิก เรื่องของไฟล์ นะครับ แล้วก็ เรื่องบทบาทและอันนี้แหละเดี๋ยวครูส่งไปให้ดูนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ไปทบทวนซะ แล้วก็สัปดาห์หน้าก็